เนี่ยเขาดูว่า
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย Channel เมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปทางใดอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็สิ อ่าสิมาอัปเดตรีวิวแทงน้ำอะไรพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแทงน้ำสองชั้นเฮาก็ เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ก็ เลี้ยงสร้างน้ำพี่น้อง ต้มเป็ดเนาะ ต้มเป็ดกินข้าวเที่ยงนั่นแหละ ก่อนสิไปรีวิวแทงน้ำสาวจ่อยกะสิ มาพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหมู่อันต้มเป็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละพี่น้อง มาเฮ็ดทางร้าน หลังบ้านเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นเวลาเที่ยงเลยดอกพี่น้องเลยเพิ่นก็ยัง บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอะไรพี่น้องเฮาก็สิเรียกสลองเพิ่นละนิดละหน่อยอะไรเนาะเพราะว่า เพิ่นก็เฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดกำแพงพู้นแหละพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยสิ อ่า
ใช่ว่าบอก
มือจบงานพู้นแหละพี่น้อง
คนไปซื้อท่อคือ ยังเบื่อนไป
มือจบงานเนาะก็เลยสิเลี้ยงเพิ่นหั่นแหละพี่น้อง เพราะว่า สงสัยรอให้เพิ่น กินข้าวอิ่มผู้มั่งก็เลยให้ไปซื้อยันสร้างบอกก็ได้ซะ
เออเออนั่นแหละ
เนาะ ตอนนี้แท่งน้ำเขาก็ขึ้นอยู่เทิงนะพี่น้องแต่กี้ก็ตั้งไว้ในเล้านี่แหละ เพิ่นเอาขึ้นไปเลยเนาะ แต่สาวจ่อยก็ ยังบ่พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ มาเบิ่งบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้อง อันนี้ก็สิ เจ้าของครัวกะ คนในบ้านเลยพี่น้องหา
สบายดีพี่น้องมา
หาเพิ่นมาเฮ็ดกินเนาะ
เฮ็ดอยู่ให้กิน หัวเป็ดให้สร้าง
ข่อยก็คั่วบ่ได้ <laughs> ควันอะไร ต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย ต้มเอามันมันสิง่ายเนาะคำเฮาปิ้งมันนั่นสุกพี่น้อง ต้มเป็ดเต็มหม้อพี่น้องเลย ตอนนี้สร้างเหมือนกำลัง หนิ่งทรายแทงน้ำอยู่เนาะ
แม่เบิ่ง
มื้อนี้ บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะพอดีบรรยากาศ
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่ง ทีมือยังบ่ฮอด คะแนนก็กูมืออยู่ ทีม
กินบ่ปุกี้คือสิบ่กินดอกใส่ดิบ <laughs> มันบ่เคย
มันบ่เคยเนาะ
มาน้อยเฮายังบ่เอาออกมาเลยอย่ามันกิน กิน
หมาตัว
อันนี้ทำ
ตัวนี้ตัวจักเลย
มันปีนออกมา มาติ่งมันปีนออกมาได้นี่ เอาไว้อยู่ในแต่มันก็ปีนออก มันโตจ่อยแล้วมันแข็งแห้งบ่
เออ เจ้าบ่เฮ็ดคอให้เพิ่นจะห้า
มาข่อยมันบ่ปีนได้มาข่อยสิไข่หม้อเป็ดก็ยันโทรศัพท์ออกฮ้อน
เออ อืม
<laughs>
อาบน้ำแน่
มันบ่เคยอาบบ่คนแค่แย่อยู่
เออ
ถึกน้ำนิดนึงก็ห้องอันนี้
อ่า อาบมันอาเมนออกให้เหรอ
นะ เจ้าของเพิ่นก็บ่อาบให้แน่ แล้วนี่เก็บคนไปเผาให้มันเบิดพี่น้องเอ้ย ยันมาน้อยกินเศษ
เออ
มาน้อยมันบ่ฮู้เดี๋ยวมันมากินได้นี่
อืม ข้อยก็เริ่มเอา ที่มันกินถ้ากินก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเชื่อ
มันก็ยามันเดี๋ยวเฮากะเพรา แล้วเฮากะเพรา เพิ่นต้มเพิ่นบ่ต้มอยู่ห่มมาต้มตากแดด
ดีแล้ว เพื่อมันหนาว
มันร้อนแล้ว
อืมมัน ก็
ใส่รถบ่ทันแล้วมันบ่เค็มดอก
บ่ได้ บ่ได้ถามเรายังบ่ได้ปรุงบ่ตอนเราต้มหั้นเนาะ
แม่น
ถามใส่แล้วเค็มเอาโก้ยเลย
ยังบ่ได้ปรุงเฮาหิวออกมาแล้วหิวกลับคืน
เออ เออเออ เบิกทีมกับพี่น้องเอ้ย อืมกำลัง เขาท่าเขาท่า
แซ่บบ่
โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เมนูต้มเป็ด เพิ่มเกลืออีกจักหน่อย
ใส่หลายๆโลด ต้มตับ
เมนูต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย
ชิ้นจะใหม่แล้วบ่จักเป็ดปิ้งเป็ดจ้ะค่ะ
อือฮึ
รอต้มเป็ดสุกก็พามาเบิ่งแท่งน้ำเนาะพี่น้องเพราะว่า แท่งน้ำเขาก็เอาขึ้นแล้วและพี่น้อง เอาขึ้นไว้ชั้นสองเนาะเพื่อ แท่งน้ำสิได้ห่มอะไรพี่น้อง เพิ่นก็เก็บงานมื้อนี้เนาะ เก็บสีเก็บหยังมื้อนี้พี่น้อง มื้อสุดท้ายพี่น้อง เอ้ <coughs> ตอนนี้ก็ทอ ต่อทออยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยปาดออก เอาลงจังซี่ นั่นนี่กระจงไว้ก๊อกหนึ่งนะ ตอนนี้เพิ่นกำลังหนึ่งทรายไปให้อยู่เนาะ ทรายโถน้ำนะพี่น้อง อันนี้ก็มักปูน เพราะว่า ทรายปูนหินเรือเนาะ เหล็กกับเรือก็เลยอยากเห็นให้มันเบิดพี่น้องก็เลย สีลาดนั่นนี่อีกลาดไว้เอาไว้ถาดนั่นแหละพี่น้อง เวลายามฝนตกก็เอาถาดไว้นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นมักปูนเออมักน้ำไว้อยู่เนาะปูนทรายหินนี่ ตอนนี้เพิ่นก็นิ่ง เดี๋ยวเราก็สิ ไปเบิ่งต้มเป็ดอีกก่อนพี่น้องเพิ่นอันสางหิวข้าวเนาะ แล้วก็ต่อไปพุ่นอีกกอกหนึ่ง สองกอกหนึ่งพี่น้องเลยซื้อกอกกับแพงอยู่แท้เนาะก็บ่ได้ซื้อ มาหลายอันซื้อสามอันเนาะเฮาก็สิอ่าต่อไปให้แม่เฒ่าอีกอันหนึ่งเนาะ ต่อไปให้แม่เฒ่าแออันหนึ่งพาไปเบิ่งพี่น้อง
ประมาณนี้เนาะ เอาละ
เอาออกมาแตกแล้วจบ
โอ้มันแดง
ใส่ลูก
เนาะ
มีแต่คนแล้วก็ยาละคนเปล่าเนี่ย
หมูแดงก็มี
มารวมกับบ้าน
เฮาก็สิ ต่อ
อ่าอ่าอ่า เตรียมพร้อมเด้อ
เออเออตั้งพวกกัน
ไปทางนาไปเลย
ไป
ไปตักกับข้าวก่อนพี่น้อง
นี่แหละ
ไปตักเขากินก่อนเดี๋ยวจังมาเบิ่งใหม่
ใหญ่ๆใช้ได้เลย
ต้มเป็ดเฮาก็สุกแล้วพี่น้องสร้างตักเอง
กินข้าวเด้อ
ย่าง มันจะได้
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
เอาบ่แซ่บปรุงเอาใหม่
ดีลงว่าสวยเลย
จางเกลือเค็มปลาแดก
มาหน่อยวะ
จางเกลือแค่ปลาแดกต้มให้ใส่ปลาแดก
น้ำ อืม
มาแม่
พอครัวเหรอมา เฮียลูกบ่
นี่อะไร พอครัวก็เอาเขากินกระโพดเลย
เอาคนบ่ได้เอาบ่
ตักให้เด้หิวเมื่อเลยค่ะ
ไปเร็วกลัวแล้วบ่เนาะ
เอาแต่ปิ้งสอง ปิ้งสองตอนหนึ่งสิได้อิ่มว่าลูกเมียได้ว่ะ
อืม
เงินลูกกับไปงาน
ฮะ
มันกลับไปงาน
ไปโรงเรียนเหมือนว่ามื้อนี้วันหยังค่ะ เลิกมาโรงเรียน
มันขุด
วันพุธ
ฮะ
น้ำผลทั้งเลขไทยเลขลาวเนาะ
บ่
บอก
อืม
อันนี้ก็บ้านหัวยางบ้านบ้านนากอยกันบ่เนี่ย
มาก้อยแล้วแบบนี้
เออคือบ่เคยเห็นหน้าเนาะ
ใช่
โอ้เป็นหัวหน้าเป็นมากวดเรียก
เออ
อาจารย์เลย
วิชาการงาน
อยู่นะเลยก็กับบ้านอันนี้นะ
บ้านไหน
บ้านเขานี่เลย
หัวย่างอยู่แล้วเป็น
บ้านหัวยางนะ คือบ่เคยเห็นจ้ะ
หืม
คือบ่เคยเห็นหน้าเนาะ
อืม
พอ
บ่พอเราจักอยู่เนาะ
พอมันเคยขึ้นมาทางเหนือสักเกือ เนาะอยู่บ้านเดียวกันเนาะ
บ้านเดียวกันก็บ่ได้ฮู้หยังวะ
ก็หาก็เห็นเจ้าทองเถื่อนี่แหละ
อืมสองเทื่อเราเห็นข่อยข่อยบ่เห็นเราจักเทื่อ
ป้า
กันเอาบัดเขาไปบ้านยังบ่ฮู้จักเมียบ่พรเนาะ
เออ
กันเราลักงานลงไป
เอ้า
ตอนนี้ก็สร้างเพิ่นก็กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นก็มาลาดกันเปื้อนเนาะ เก็บงานนั่นแหละมื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายพี่น้อง เพิ่นก็สิได้ เคลียร์ของทุกอย่างแหละเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ในเฮือนก็ มีสลองเพิ่นละนิดละหน่อยหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ เฮ็ดกำแพงนำแล้วก็เฮ็ดแท็งน้ำนำก็เกือบสองเดือนเลยเนาะสิเข้าสองเดือนแล้วสาวจ่อยก็เลย อ่าสลองเลี้ยงเพิ่นหั้นแหละ มื้อสุดท้ายแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ สิได้พากย์เสียงเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่ามันงำกับเสียงตู้เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ลาดกันเปื้อนให้แหละแล้วก็ต่อท่อน้ำไหลให้แหละพี่น้อง ก็หลังจากนี้เฮ็ดนี้แล้วเพิ่นก็สิกิน เหล้ากินเบียร์กันละเล็กละน้อยหั้นแหละเนาะเพิ่นก็สิได้กลับแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นเทแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจบภารกิจแล้วเนาะงานเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็เก็บสีละเล็กละน้อยหั้นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นมื้ออ่า มื้อสุดท้ายเพิ่นหั้นแหละเนาะเฮ็ดเวียก สาวจ่อยก็สิถ่ายข้างบนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครั้งเนาะ แท่งน้ำทางเทิงหั้นแหละพี่น้อง สูงอีหลีพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกก็สิเฮ็ดคันไดธรรมดาอยู่แต่ว่ามันชันเกินเนาะย้านเราขึ้นบ่ได้หั้นแหละพี่น้องก็เลยเอาคันไดแบบนี้เอาเนาะแต่ก็ หรูหราอยู่ได้พี่น้องเอ้ยคันไดก็ได้เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละแท่งน้ำของเราก็ได้ อันนี้ก็ให้เพิ่นเฮ็ดเคียง บ่อนดังไฟให้เนาะอันหนึ่งเพราะว่าเหล็กที่มันเหลือหั้นแหละพี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นเชื่อมให้เลยซะ เอาไว้ดัง ไฟนึ่งข้าวก็สบายเวลาเราดังพื้นแหละพี่น้อง เพราะว่าในเรือนก็บ่มีเคียงเนาะมีอันเดียวหั้นแหละแต่อยากได้เคียงใหญ่ ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดให้หั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าอ่ามื้อนี้ก็ มื้อสุดท้ายเพิ่นแหละเนาะก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดเคียงให้หั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเหล็กก็เหลือเส้นเดียวอันนี้แหละเนาะ เราจงไว้เราก็ บ่มีแนวเฮ็ดหั้นนะพี่น้องก็เลย เฮ็ดเคียงดีกว่าหั้นแหละเนาะ แต่ก็มาต่อแท็งน้ำอีกพี่น้อง เพิ่นกำลังสีดสีเก็บสีให้อีกเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้แล้วคักกันแหละพี่น้อง ตอนนี้กำลังต่อสายน้ำ อยู่หั้นแหละพี่น้องอันนี้ก็ บ่าวจอนเนาะเพิ่นมาเบิ่ง อันนี้ก็ เอาน้ำเข้าหั้นแหละพี่น้อง มุงมุงอ่างล้างมือแหละเนาะมุงล้างถ้วยแหละเพราะว่ายังบ่ทันได้เจาะท่อน้ำใส่แหละพี่น้องก็เลยให้เพิ่นเจาะให้เนาะก็เดินน้ำให้พร้อมหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดมานี่ก็ยังบ่ได้ใส่น้ำหั้นนะพี่น้องก็เลยแบบ ให้เพิ่นต่อสายน้ำเข้าเลยหั้นแหละเนาะเพราะว่าตะกี้ก็ อ่ายังบ่มีแท็งน้ำเนาะก็เลยปะแบบซี้หั้นแหละพี่น้อง ตอนนี้มีแท็งน้ำเราก็ สิมาเจาะ มุงอ่างล้างถ้วยหั้นแหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเฮือนครัวสาวจ่อยก็สิรกๆนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ หลังจากเพิ่นอ่า ใส่อ่างน้ำแล้วเพิ่นก็สิมาเจาะ มุงใส่น้ำให้เนาะเพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ทันได้เจาะที่สร้างเฮ็ดให้สาวจ่อยหั้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหน้าบ้านพี่น้องเฮาก็เลี้ยงฉลองเพิ่นหั้นแหละเนาะ มื้ออ่าซ้ำ มื้อสุดท้ายแหละพี่น้อง มื้ออ่าเพิ่นเฮ็ดงานจบภารกิจหั้นแหละเนาะ ก็เลี้ยงเพิ่นละเล็กละน้อยหั้นแหละเพราะว่าในเรือนสาวจ่อยก็บ่ได้มีสีสันหลายเดือนแล้วเนาะก็เลยอยากเลี้ยงสร้างหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกให้ก็ประมาณ อ่าสองเดือนเลยสองเดือนกว่าๆเลยหั้นแหละพี่น้องเฮาก็ อ่าเลี้ยงส่งเพิ่นนั่นแหละ <laughs> มื้อสุดท้ายแหละพี่น้อง ก็ ขออนุญาตที่พากย์เสียงเอาเนาะเพราะว่าสาวจ่อยก็ย้านมันผิดกฎหั้นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดบ่พรก็อยู่เบิ่งสร้างหั้นแหละเนาะก็เลย อ่าอาจจะเป็นมื้ออื่นพู้นแหละเพิ่นสิไปหาเลาะถ่ายคลิปเนาะมื้อนี้ก็ ยุติไว้ก่อนหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องพี่น้อง อ่า แท็งน้ำเราก็ยังบ่รู้ว่าราคา เบิดเท่าใดเนาะพี่น้องรู้สึกแต่ว่าอ่าค่าสร้างนี่ประมาณสองหมื่นเนาะ สองหมื่นกว่าพู้นแหละเนาะเพราะว่าเฮ็ด อ่าคลองน้ำนำหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเสียงรบกวนหลายเนาะก็เลยมาพากย์ อ่าพากย์เสียงเฮือนน้องมิวกี้พี่น้อง ตอนนี้น้องมิวกี้เพิ่นกำลังลิ้นกระตาเครื่องอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าเพราะว่าอยู่เฮือนพากย์เสียงบ่ได้เสียงรบกวนแรงๆหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง น้องก็เป็นตาน่ารักแท้เด้อพี่น้องเพิ่นใส่เสื้อ เสื้อค่ะสตรอเบอรี่บ่นี่ อีนาง ลิ้นแล้ว เฮ้ยลิ้นแล้วลิ้นแล้ว มิวกี้ มาลิ้นน้ำลานต่อพี่น้องเอ้ย ลานน้อยสองคน คนที่หนึ่งสะจ่อยอุ้มอยู่เนาะ แม่เพิ่นยังกินข้าวตอนแลงอยู่พี่น้อง เอาก็เอาทา เอ้ย สาวพลอยใสน้อย สาวมิวกี้น้อย อมของแท้อีหล่ะหึ เจ้าคืออมของแท้หึ บ่มีกี่ เฮ้ยบ่อมอีหล่ะแทงปากได้ หันหันหันเอ้ยอยากเว้านำเลยหัน เว้านำนะแม่ เว้านำนะแม่ เอ้ยอีนาง นางพอใจ เป็นแหนยังเด่น อยากขนมบ่อีนางฮะ อีหล่าอยากขนมบ่